คุณผู้ชมที่เคยเข้าไปดูแผนที่กทมใน Google Map ก็จะพบว่ามีตรอกซอกซอยเยอะเลยนะครับ ในจำนวนนี้มีการจัดอันดับ 10 ซอยเปลี่ยว ที่เกิดเหตุอาชญากรรมมากที่สุด ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีมาสำรวจ 2 ใน 10 ซอยเปลี่ยวนี้ ก็พบว่าแต่ละซอยมีแสงสว่างน้อย บางซอยเข้าไปแล้วก็จะมีตรอกซอกซอยแยกย่อยออกไปอีกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังรายงานอยู่ แสงก็น้อยครับผมจึงต้องเพิ่มแสงในการรายงาน ถ้าเกิดว่าเราลองหรี่แสงดู ก็จะพบว่านี่คือแสงจริงในซอยนี้ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนกทมที่จะต้องเดินผ่านเข้าออกซอย เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อยากจะฝากคำถามในการจัดการซอยเปลี่ยว ไปถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมครับ
ซอยบางซอยก็ไฟมืดไม่มีไฟ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องกล้องวงจรปิดเวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดอะไรขึ้น ฝากให้เขาช่วยดูแล ในซอยแล้วก็ทุกคนนะครับ ให้ปลอดภัย อย่าสนใจแต่คนอื่นเขาก็สนใจ ชาวบ้านชาวช่องบ้างครับเผื่อเขาเดือดร้อนก็ สนใจ ทำนู่นทำนี่ให้เขาติดกล้องทำไฟให้เขา
อยากให้มีไฟแสงสว่างนะครับ ตรงทางสัญจรที่เขาจะเข้าที่พักกันจะไม่ปลอดภัยสำหรับ ผู้หญิง และ เด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยแบบเขากลับจำเป็นต้องกลับบ้านดึกๆอ่ะ
10 ซอยเปลี่ยวที่มีการจัดอันดับว่าเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นบ่อยครั้ง อาจจะไม่ใช่ซอยเปลี่ยวมากที่สุดแล้วก็ได้นะครับ เพราะทีมข่าวคมชัดลึกทีวี มาสำรวจซอยที่แยกย่อยออกมาจากซอยหลักต่างๆ เหล่านั้น ก็พบว่าเปลี่ยวยิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ เพราะว่านี่เพียงแค่หน้าซอยจะเดินเข้าไปท้ายซอยเนี่ยแทบมองไม่เห็นทางเลยนะครับ แม้ว่าไฟส่องสว่าง 3 ดวง จะไม่เสียและมองเห็นนะครับ แต่ว่าไฟเนี่ยไม่เพียงพอส่องมาสลัวๆจนทำให้เราต้องเพิ่มแสงสว่างในขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับคำถามเรื่องซอยเปลี่ยวที่คนกทมฝากมา ทีมข่าวคมชัดลึกทีวี อาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ครับ
ไอ้เรื่องซอยเปลี่ยวนะฮะนอกจากจะใช้กำลังตำรวจและเทศกิจผนึกกำลังร่วมกันแล้วนะครับ เรื่องของการติดไฟส่องสว่างก็เป็นหน้าที่ของกทมโดยตรงนะครับเรื่องการทำพื้นผิวการจราจรนะทำเส้นทางเดินทางนะครับเราก็สามารถดูแลได้นะครับจะเป็นตึกเปลี่ยวตึกร้างอะไรต่างๆนะครับถ้า ไม่มีประโยชน์แล้วก็สามารถที่ทุบทิ้งได้นะฮะ เราก็จะดำเนินการจัดการได้หมดไม่ให้เป็นที่รกหูรกตาไม่ให้ที่เป็นที่หลบซ่อนของคนร้ายนะครับ นะคอยดักเหยื่ออะไรต่างๆนั้นจะไม่มีอีกต่อไปนะผมคิดว่า ไอ้ตรงจุดนี้นะขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เชื่อใจและมั่นใจในตัวผมด้วยนะว่าจะสามารถดูแลความปลอดภัย ตามในประเด็นเฉพาะที่ท่านถามได้อย่างดีนะครับ
ซอยเปลี่ยวเราสำรวจจุดเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้วนะครับการติดตั้ง กล้อง CCTV ก็ตามการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างก็ตามนี้ก็เป็นที่เราทำกันมาเนิ่นนานแล้วครับแต่เพียงว่าในอำนาจของหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนอกจากการติดตั้งกล้อง CCTV อย่างไม่มีขีดจำกัดแล้วเราต้องประสานความร่วมมือกับตำรวจนครบาลตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อสร้างความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนครับ
คนกรุงได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทมเรื่องซอยเปลี่ยวไปแล้วนะครับถ้าหากคุณผู้ชมมีคำถามอยากถามผู้สมัครผู้ว่ากทมคนไหนส่งมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ Twitter @ระวังภัยติดแท็กฝากบอกผู้ว่า Facebook เครือข่ายระวังภัยและ YouTube คมชัดลึกทีวีที่สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวีอาสาที่จะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมแต่ละคนให้ในช่วงคนกรุงขอคำตอบสิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์คมชัดลึกทีวีรายงาน